เช้ามาดูเช้ามาดูดูดีเช้ามาดูเช้ามาดูดูดีเช้าดูดี นี่เลยฮะ เช้าดูวูดี้ Coffee หรือว่ากาแฟเช้าดูวูดี้ที่น้องแตงโมทำให้กับเราในช่วงพักโฆษณานั่นเอง หนึ่งเดียวในโลกแล้วครับ อร่อยจริงๆฮะต้องถามคุณผู้ชมว่าจำคุณหญิงตบนมได้ไหมครับ ต้องขอบอกว่าหลังจากที่เธอมาออกรายการเราในครั้งนั้นแล้วเนี่ยนะครับโอ้มีแต่คนพูดถึงเธอกันเยอะมากนะครับ ตอนนี้เธอดังมากนะไม่ได้จำกัดเฉพาะแต่ในเมืองไทยนะครับ เพราะว่าหลังจากที่เธอมาออกรายการเราแล้วเนี่ยก็มีสื่อจากต่างประเทศให้ความสนใจมากมาย ทั้งสื่อญี่ปุ่นฝรั่งเศส และล่าสุดก็เพิ่งมีรายการโทรทัศน์ของเยอรมันนะบินมาถ่ายทำไป เพราะตัวของคุณกุ้งนั้นเป็นเจ้าของวิชาตบนมให้อึมตบหน้าให้เล็ก ซึ่งมีเพียงเจ้าเดียวในโลกนะครับ อย่างที่เห็นในภาพนี้แหละครับ ก็จะเป็นรายการโทรทัศน์ของญี่ปุ่นที่พิธีกรนั้นบินมาให้ตบนมตบหน้ากันสดๆ ดูสิครับ หน้าเล็กลงจริง ๆ เลยนะฮะ Oh my god อะไรก็จะกบเสร็จอ๋อจะคุณเนี่ยเดสก็อ๋อเดี๋ยว วิชานี้ต้องขอบอกว่าไม่ได้สอนกันง่าย ๆ และถ้าเกิดว่าจะเรียนเนี่ยจะต้องมีค่าใช้จ่ายด้วย แต่เช้าวันนี้นั้นนะครับคุณกุ้งหรือว่าคุณหญิงตบนมบอกว่าจะมาเปิดเผยให้พี่น้องชาวไทยได้ดูกันกับเราในเช้าดูวู้ดดี้เป็นครั้งแรกเลยแล้วครับ ขอต้อนรับคุณกุ้งครับอรุณสวัสดิ์ครับ
ค่ะ
โอ้โห ตั้งแต่เจอกันคราวที่แล้วมาถึงเนี่ยวินาทีเนี่ยสวยขึ้นเยอะมาก
มากค่ะต้องขอบคุณรายการนะคะ
นะครับ
ลูกค้าเยอะมากเลยค่ะ
ให้ดูภาพนี้หน่อยดีกว่าคุณกุ้งเคยตบหน้า และลูกค้าที่เคยมาให้บริการเนี่ยซึ่งหนึ่งนั้นก็เป็นคุณพ่อด้วยใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามีภาพเดี๋ยวดูภาพนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
นี่ภาพของใครครับคุณกุ้งครับ
อันนี้ภาพของเอ่อน้องน้องเอ่อลูกค้าคนหนึ่งอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
จากซ้ายมือซึ่งเคยเป็นภาพ
ค่ะ
before หรือภาพก่อน
ค่ะใช่ค่ะ
พอตบเสร็จปุ๊บเนี่ยหน้าก็เรียวเลย
ใช่ค่ะ
นอกจากนะฮะลูกค้าท่านนี้ได้จะมีอีกเซตหนึ่งนะครับ ซึ่งก็เป็นคุณพ่อ
ใช่ค่ะ อันนี้พ่อค่ะเจ็ดสิบสี่แล้วนะคะ ตอนตบนี่ผ่านไปหนึ่งปี
ครับ
ตอนนี้พ่อเจ็ดสิบห้าดูด้านขวาค่ะ
ครับ
เนี่ยค่ะ
เรา เราเคยได้ยินนะกิตติศัพท์ของคุณกุ้งมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ถามเลยวันนี้ว่าตกลงการตบหน้าหรือตบนมเงินล้านเนี่ยมันมันมันคือยังไง
มันเป็นมรดกตกทอดนะคะจากรุ่นสู่รุ่นจากคุณยายสู่กุ้งค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ซึ่งก็มีการสอนกันโดยคุณยาย
ถูกต้องค่ะ
เรียนรู้นานไหมครับ กว่าเราจะเป็นประกอบอาชีพได้
ก็นานเหมือนกันนะคะนานเหมือนกัน
กี่ปีแล้วครับที่เรียนรู้มาเนี่ย
กุ้งเรียนรู้อยู่ประมาณสองปีนะคะ แต่กุ้งเปิดเป็นอาชีพยี่สิบห้าปีแล้วค่ะ
ครับ ยี่สิบห้าปีวุฒิถามตรงๆเลยว่ามันช่วยได้จริงเหรอครับ
ค่ะ
การตบหน้าตบนมเนี่ย
ตบนมผ่านการทำวิจัยแล้วนะคะที่กระทรวงสาธารณสุขค่ะ
ครับ อ๋อเหรอฮะ
ใช่ค่ะทำวิจัยอยู่สองปี
คุณไปทำอะไรกับเขาครับ
ก็มีอาสาสมัครเป็นร้อยคนเลยค่ะมาให้ตบนมตบหน้าแล้วก็ต้องดูอายุด้วยว่าแล้วอยากสิบแปด
ครับ ครับ
ยี่สิบ สามสิบ สามสิบห้า ห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้เรามาให้คุณหญิงตบนมนะฮะสาธิตวิธีการตบหน้านะฮะให้เรียวหน่อยดีกว่า
ได้ค่ะ
พร้อมจะโชว์หรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
เรามีแบบกิตติมศักดิ์ของเราเป็นแบบประจำ Woody World เลยนะครับ น้องหญิงนั่นเอง ขอเพลงสักหน่อยดีกว่าไหมฮะ ขอเพลงสักนิดหนึ่งแล้วกัน จะได้อินหน่อยนะครับ ให้เพลงด้วยได้ใช่ไหมฮะพากไปด้วยเลยครับ
ได้เลยค่ะนี่เราจะตบแก้มนั่งตรงๆอ่า ปั๊บ โอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้ อือหือเจ็บไหมหญิง นิดนึง เป็นจังหวะเลย มีการเดินด้วยนะครับเนี่ย ต้องสังเกตดีๆนะครับว่า จากเดิมที่หน้าคุณหญิงเนี่ยออกจะแนวอวบๆหน่อยเนี่ยนะฮะเราจะดูกันว่าหลังจากที่ตบแก้มเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเล็กลงขนาดไหนนี่ทำอะไรครับคุณกุ้งครับ
ยกคิ้วค่ะ
ยกคิ้วนะฮะ
นี่ค่ะนี่จะยกคิ้ว
อ่า
ดึงปาก
มุมปาก โอ้ โอ้
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
อ่า สังเกตได้ว่าด้านซ้ายเนี่ยของหญิงตอนนี้เนี่ยจะเรียวกว่าทางด้านขวาและนี่ทำอะไรกับหูครับสับหูเหรอครับ
ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะหูข้างนี้จะหนีบเข้าไป
ครับ
ใบจะรีบข้างนี้ใบจะกางออกมา
อ่า
เห็นไหมคะ
อ๋อ นี่คือเราจะยกคิ้วยกยกหางตาเหรอครับ
ค่ะยกหางตาขึ้นมา นี่ค่ะ คิ้วก็จะโก่งขึ้น
อ่า ครับ
เห็นไหมคะ เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับเอาแล้วครับขอเสียงปรบมือนะฮะให้กับผู้หญิงตบนมหน่อยดีกว่านะฮะ
ค่ะ
สังเกตดูดีๆเลยนะครับว่าหน้าของน้องหญิงเนี่ยนะจากเดิมด้านขวาเนี่ยที่จะบวมกว่าเนี่ยด้านซ้ายเนี่ยมันจะลดลงมานะ
ค่ะ
มันจะมันจะตอบลงต้องต้องตบกี่ครั้งครับคุณหญิง
ตบทั้งหมดสี่ครั้งค่ะ
สี่ครั้งนี่คือกี่ร้อยบาทครับ
ก็หลักหมื่นค่ะ
เป็นหลักหมื่น
เป็นหลักหมื่นค่ะ
ทำไมต้องสี่ครั้งเพราะอะไรครับ
เอ่อเพื่อให้หน้าเซ็ตตัวอยู่ตัวค่ะตบวันละหนึ่งข้างด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะก็ต้องเดินหน้าเอียงไปหนึ่งข้าง
ผมไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องเป็นแค่แค่วันละหนึ่งข้างมันไม่สามารถทำสองข้างได้พร้อมกันเลยเหรอครับ
ไม่ได้ค่ะก็เหมือนการสมมติว่าข้าวเฝือกอ่อนนะคะมันก็ต้องมีเวลา
เพราะอะไรครับ ครับ
ต้องมีเวลาเพื่อให้เนื้อมันสมานกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อยู่ได้นานไหมครับนี่
ถ้าตบหนึ่งตบแต่ละคอร์สใช่ไหมคะอยู่ได้ประมาณหนึ่งปีขึ้นไปหกเดือนถึงหนึ่งปีขึ้นไปค่ะ
หกเดือนถึงหนึ่งปีขึ้นไป
ใช่ค่ะ
หลักการของมันคืออะไรมันเป็นหลักวิทยาศาสตร์หรือเปล่าครับ
เออมันเป็นภูมิปัญญาไทยนะคะแต่ว่าวิทยาศาสตร์สามารถพิสูจน์ได้มันตบกล้ามเนื้อบนใบหน้า
ครับ มัน อ่า
ให้ให้หน้ากระชับเพราะว่าเวลาที่เราอายุมากขึ้นใช่ไหมคะคอลลาเจนในหน้าก็ค่อยเหี่ยวลงเหี่ยวลงเหี่ยวลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็กระชากไวขึ้นมา
ครับ ครับ ครับ
เนี่ยค่ะก็ตบให้มันแน่นกระชับขึ้นมา
เรามาดูเทคนิคดีกว่านะครับตบหน้าให้เล็กมันจะมีทั้งหมดสามวิธีด้วยกันซึ่งเช้าวันนี้เนี่ยคุณหญิงตบนมหรือว่าคุณกุ้งเนี่ยจะเปิดเผยให้พี่น้องชาวไทยได้ลองทำกันอยู่ที่บ้านนะครับลองดูกันครับอย่างแรกก็คือตบหน้า
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ยกคิ้วทำยังไงครับ
อ่ายกคิ้วเอ่อมันจะเป็นวิธีที่ทำง่ายๆนะคะโดยไม่ต้องเสียเงินนะคะถ้าคิ้วตกก็จับคิ้วขึ้นไปนะคะจับคิ้วขึ้นไปแล้วก็นับนะคะ
ครับ ครับ
นับเลยค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนับไปสามสิบครั้งนะคะแล้วก็ปล่อยนะคะเนี่ยค่ะทำอย่างนี้ทุกวันนะคะประมาณสักสิบห้าวันคิ้วก็ก็ยกขึ้นแล้วค่ะ
ครับ ต่อมาครับตบหน้าทำจมูกเรียวทำยังไงฮะ
ค่ะถ้าเป็นจมูกนะคะก็เราเราเราก็จะดึงตรงสันนะคะเอ่อห้ามห้ามไปเอามาทั้งอันนะคะเดี๋ยวจมูกอ้วน
ครับ
จับแค่เฉพาะสันนะคะแล้วก็บีบเข้าไปครึ่งหนึ่งแล้วก็รีดขึ้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สิบครั้งค่ะ
ทำเองที่บ้านจะเป็นอันตรายไหมครับ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นอะไรเพราะไม่ได้ตบ
ครับ
ค่ะไม่ได้ตบแต่ถ้าตบมันมีสิทธิ์เขียวได้เพราะไม่ได้ผ่านการฝึกฝน
คุณกุ้งทำเองทุกเช้าเลยหรือเปล่าครับ
ของกุ้งเหรอคะส่วนมากกุ้งตบเองทุกเช้าค่ะอันนี้ท่าพื้นฐานค่ะของกุ้งนี้ระดับปราบเซียนแล้วค่ะ
ต่อมา ครับ <laughs> ต่อมาตบหน้าแก้มตอบครับทำยังไงครับ
ค่ะก็หน้าแก้มตอบถ้าทำเองที่บ้านนะคะเอาฝ่ามือมานะคะอ่ะแบมานะคะเอาตรงกลางจุดอ่ะแล้วก็กดเข้าไปนะคะสองข้างเลยค่ะอ่ะแล้วบีบเข้าไปแล้วก็นับหนึ่ง สอง สาม สี่นับไปสามสิบแล้วก็ปล่อยนะคะทำอย่างนี้ทุกวันนะคะประมาณสักสิบห้าวันแก้มก็เล็กลง
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
ตอนตื่นมาตอนเช้าอย่างแรกที่ผมทำก่อนอาบน้ำก็แค่
ค่ะ ค่ะก็คุณวูดดี้ก็ต้องเอาตรงนี้นะคะตึงๆเด้งไว้
ครับ
ค่ะแล้วก็กด
ครับ
นะคะ
อืม
เนี่ยค่ะทำแบบนี้เลยนับสิบห้าครั้ง
เอาปรับไม่ได้ใช่ไหม
ได้ค่ะเต็มที่เลยค่ะ เนี่ยค่ะ
นับกี่นับกี่วิ
สิบห้าค่ะสิบห้าครั้ง
สิบห้าครั้ง
หนึ่ง สอง สาม สี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะสิบห้าครั้งแล้วก็ปล่อย
ครั้งละสิบห้าวิหรือว่า
นับสิบห้าครั้งค่ะหนึ่ง สองสามสี่ห้า
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบห้าแล้วปล่อยหนึ่งครั้ง
อ๋อทั้งหมด
ค่ะมันก็จะทำให้หน้าเรียวยาวแล้วก็แก้มเล็กถูกต้องค่ะ
สิบห้าครั้ง ครั้งละสิบห้าวินะฮะนั่นก็คือหนึ่งในสามขั้นตอนที่เราจะใช้ในการตบหน้าให้หน้าเล็กนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พักกันแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะเรามาดูกันดีกว่านะครับฉายาของคุณหญิงตบนมก็คือตบนมนั่นเองช่วงหน้ากลับมาพบกับเทคนิคสุดยอดเลยครับตบนมให้อึมพร้อมท่าเต้นแดนซ์ก่อนตอนนี้คุณมีท่าเต้นประกอบซะด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะถ้าเต้นนี่เอ่อโด่งดังมากนะคะเจ็ดสิบกว่าประเทศทั่วโลกมาถ่ายทำไปแล้ว
ครับ จริงหรือเปล่า
ใช่ค่ะสาธิตนิดนึงนะคะ
ครับ
ถ้ามิลเชคค่ะโอ้
โอ้โห
ยนะคะนะคะ
เดี๋ยวจะมีการเต้นแบบเต็ม steam เลยนะครับในเช้าวันนี้ดังนั้นคุณไม่ควรพลาดอยู่กับเราทางโมเดิร์นไนน์ครับพักกันแป๊บนึงครับ
ใช่ค่ะ